ครับก็สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน ห้า เล่มนะครับ ในราคาเล่มละ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งละกันนะครับ ราคาเล่มละ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ปกติเราขายที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ อ่าวันนี้เราก็ลด ให้พิเศษนะครับเหลือราคาเล่มละ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ทั้งห้าเล่มนะครับเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับด้ามและฝักทำจากไม้ประดู่นะครับพ่นเคลือบเงาด้วยสีดำนะครับรัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่ปักหมุดด้วย มิเนียมนะครับผม ครับสำหรับรายละเอียดของมีดทั้ง ห้าเล่มนะครับเล่มที่หนึ่งนะครับใบมีดยาว สิบจุดหก นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วนะครับท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับ เล่มที่สองนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับด้ามยาว หกจุดสอง นิ้วท้องกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับ แล้วก็เล่มที่สามนะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดหก นิ้วนะครับ ด้ามยาว หกจุดสาม นิ้วท้องกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันกกหนา แปด มิลไล่ระดับนะครับ แล้วก็มาเล่มที่สี่นะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับด้ามยาว หก นิ้วท้องกว้าง สอง นิ้วสันกกหนา แปด มิลนะครับ เล่มที่ห้านะครับใบมีดยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว ด้ามยาว หก นิ้วท้องกว้าง สอง นิ้วสันกกหนา เจ็ด มิลไล่ระดับนะครับ ทั้งห้าเล่มนะครับเราเสนอขายในราคาเล่มละ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินปลายทางระบบเพิ่ม แปดสิบ บาทเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ แต่ถ้าเป็นโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารก็ราคาเล่มละ เจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งตามนี้เลยนะครับผมนะครับสินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับหากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้านะครับเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับผม ครับลูกค้าท่านใดสนใจทักปิดได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ อ่า ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับหรือจะสอบถามที่อีกเบอร์ก็ได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า นะครับผมนะครับ อ่า สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับผมนะครับหากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรี หากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้าเรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับนะครับผม อ่า ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า แปด สี่ ห้า หก เจ็ด สาม นะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดมีดเพิ่มเติมได้นะครับทาง Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับ Facebook โรงตีมีดรวยทันใจ นะครับหรือ Facebook น้าป้อชัยภูมินะครับ น้าป้อชัยภูมินะครับหรือช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม